สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็ ออกไล่หมายยามมื้อแลงครับผม โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปไกลครับผมมื้อนี้มา เลาะๆบ้านครับผมมื้อนี้ กับนกต่อคู่ใจครับผม ว่ามีนก ขันอยู่ตัวหนึ่งครับผม ยินเสียงผมครับผม เห็นไหมครับผมอู้หมาย ปลาประดูครับผม นะครับ ไอ้ปลาประดูครับผมต้นประดูใหญ่ครับ ไปตามล่าครับผม มันก็ออกยามมื้อแลงครับผม พอช่วงเช้าก็ กรีดยางครับ มีเวลาครับผม พอนกกะ เพิ่งจะ ขนเต็มดีแน่ครับผมก็ยังบ่ทันได้เต็มร้อยครับผมขน กะทายขน ก็เอา นกมาขันรอ ใจครับผมอดบ่อยู่ครับผม เลยเอานกมาออกมา เคาะสนิมนิดหน่อยครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนกทายขนครับผม ก็อาจจะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปได้ลงครับผม ช่วงนี้นกทายขนนกต่อกับทายขนเบิดครับผม ช่วงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนก ตัวนี้ครับท่านได้เต็มดีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นจะขัน ยังมาขันนี่ก็อาจจะบ่ฮู้จักครับผมเพราะว่านกก็ท่านได้เต็มดีเนาะครับผม อาจารย์ทุกท่าน ตามชมผลงานน้ำเด้อครับผม ถึงที่ไม้นะครับผม ไม้ปากประดูครับต้นประดูใหญ่ แต่ก็บ่ได้เอาขึ้นต้นประดูครับผมมัน ต้นใหญ่เกินครับผม อยากหาทำหาทำเลดีครับผม นก ปลาขันอยู่ข้างคุณครับ มองหาทำเลก่อนนะครับผม รอชมผลงานครับผม กาบกวนพี่น้องเอ้ย กาอยู่ต้นประดูใหญ่ครับผม ต่อกับขันครับผม กามากวนเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับผมนกปลา ผมมาแล้วครับผม นี่ครับ สงสัยก็ต้องย้ายครับผม เพราะมันติดต้นประดูใหญ่เกินครับผม เกี่ยวกับมากวนไอ้ กามากวนครับ โอเคครับผม เอานกลงครับผม คือ กามากวนครับผมนกปลาบ่กล้าเข้าแล้วครับผม กาสูบไปสูบมาอยู่ครับเป็นนกต่อกับขันอยู่ครับผม ขันเรื่อยๆอยู่ครับ หลังจากที่ไทยฝนมาครับผมก็ ฝนนะครับ สองเดือนกว่านะครับผม เลยเอาล่องมาเกาะสนิมเมืองครับผมขันแต่ว่ายังไม่เต็มดีนะครับผม กาอยู่ต้นถัดไปครับต้นสูงๆนะครับผมเห็นไหมครับผม เก็บนกใหญ่ครับผมไม่ใช่ใหญ่ไปข้างหลังครับ ไป นี่ครับผม เดี๋ยวนกไปกันเลยครับผม ไปครับผม โอเคครับผม ใหญ่นกเป็นทีเรียบร้อยครับผมที่นี่ก็ นกลงเป็นทีเรียบร้อยครับ นี่ก็ง่ายครับผม ตัวกับ อันนกกี้อยู่ครับผมได้ได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว ความหวังของค่ายครับผม แต่เขาสมบูรณ์กับ บ่ต้องห่วงครับผมการขันครับผม รอ ติดตามผลงานครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตคลิป ลงเรื่อยๆครับผมนก เจ้ามดแดงครับผมคือนกต่อตัวนี้นะครับผม สาเหตุที่ตั้งชื่อมดแดงคือออกครั้งแรกอะ โดนมดแดงครับผม โดนมดแดงกัดตามีตัวเดียวครับผมมดแดง กัดไปกัดตาครับผม ก็เลยตั้งชื่อให้หมอว่าไอ้มดแดงครับ ไปยังมาแรงนกมักจะมาแถวนี้ครับผม นกมักจะมาเลาะ แถวนี้นะครับ ตอนเย็นๆครับผม ผมก็จะเลยจะ เอามาคืนครับ แมลงครับผม แต่ว่าบอก เขารวมแล้วผม เขาห่างครับผม อุ้ยอุ้ยครับผม อยู่ในครับนกต่ออยู่นี่ครับ ต่ออยู่ข้างนอกครับ ต่ออยู่ นกคู่ครับ ที่บ้านคนครับผม รอลุ้นกันครับว่าจะ ออกมาหานกต่อครับ อันนี้แถวบ้านเขาเนาะ แถวบ้านนี่ บ่มีนกอะตัวนี้น่าจะเป็นนกลูกผสมที่หลุดไปนะครับผม ครับ เพราะว่ามีนกลูกผสมตัวหนึ่งครับผมไป เพิ่นมา มาต่อแล้วมันหลุดครับผม หลุดพะเนียดเพิ่นครับผม เสียงเหียกจะ ออกเนิบๆจักหน่อยครับผม มาประมาณสิบนาทีนะครับผมแต่ว่าบ่ยอมเข้ามาหานกต่อ ต่อก็เริ่มเงียบแล้วครับผม ครับผมนี่ก็ เก็บนกกลับครับ ดีนกกะ นกปลามาเลาะไกลๆอยู่พุ่นครับผม อยู่ติดบ้านเขาครับผม บ่ยอมมาหานกต่อครับผม เก็บนกกลับครับผม ครับผมก็ตีนกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เจ้ามดแดงครับผม เก็บตัวกลับบ้านครับผม พาเจ้ามดแดงมาเคาะสนิมครับผม นกปลาว่าหาวครับผม นกปลาหาวก็จะมีรุ่นกว่านี้อยู่ครับผม ปลากับมาเลาะให้ไก่ครับผมเลาะห่างๆครับ นี่ครับผม โอ้ครับผมบ้าน ก็มาต่อไก่บ้านครับผม อยู่งามครับผม ตกมาหญ้าเขียวครับผม เดี๋ยวจะได้ชมคลิปเจ้ามดแดงเรื่อยๆแล้วครับผม ว่า ปีนี้จะเก็บเฉลยได้ จักแต้มครับผม ว่าเจ้ามดแดงนี่ก็ที่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิป จักเทื่อนะครับผมบ่ได้ออกคลิปจักเทื่อก็ ติดเฉลยอยู่ หาแต้มครับผม รอลุ้นว่าเขาจะเก็บ เฉลยได้ กี่แต้มครับปีนี้ครับผม แต่ว่า ก็อาจจะ มีเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยครับผม ว่าฉีดผมก็ตัดกรีดยางครับผม กรีดยางก็บ่ค่อยมีเวลาได้ออกครับผมแต่ว่าว่างจริงก็บ่ค่อยได้ออกครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดแผนยางก็จะมีเวลาแหน่ครับผม ปีนี้ก็จะได้เล่นสองตัวครับผม มีเจ้ามดแดงกับเจ้าริวกับมอมแก้วครับผม เจ้าริวกับมอมแก้วก็จะเป็นนก ลูกผสมครับผม ก็คลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะครับผมก็ ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุก กดไลค์ กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมช่างอึ่งครับผม ช่างอึ่งไก่ต่อ เมืองฉะนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนไปนำเด้อครับผม คลิปนี้ก็กลับ ขอลาครับผม สวัสดีครับ